สวัสดีค่ะทุกคนเจอกับบิวอีกแล้วนะคะกับช่อง บิวตี้ ขยี้หวยค่ะ แต่ก่อนอื่นเลยนะคะบิวฝากกดติดตามช่องของบิวเพื่อเป็นกำลังใจให้บิวในการทำคลิปต่อๆไปนะคะ มาขยี้กันต่อเลยค่ะที่หวยสิงคโปร์วันที่ 28 เดือน 10 ค่ะทุกคน ขยี้ไปเลยนะคะ 7 และ 9 ค่ะ 2 ตัวเจาะนะคะ 71 73 75 92 96 99 ค่ะ 3 ตัวเจาะนะคะ เจาะไปเลยค่ะ 7 9 8 0 7 2 ค่ะ ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะ 2 ตัวเจาะค่ะ 71 73 75 92 96 99 3 ตัวอีกครั้งหนึ่งค่ะ 7 9 8 0 7 2 ค่ะทุกคน
แนวทางที่บิวให้ไปค่ะ บิวจะเอา 2 ตัวที่บิวให้ไปวิ่งรูด 19 ประตูบนล่างนะคะ แต่ถ้าหากใครตามบิวไม่ทัน เจอกันได้ที่ใน LINE แอดรวย8 VIP ค่ะ หรือคลิกลิงก์ด้านล่าง บิวให้แนวทางล่วงหน้าหลายชั่วโมงค่ะ ดวงดีรับทรัพย์นะทุกคน